นะคะขอวางให้ชมบรรยากาศสวยๆ ตั้งไรไป ห้องน้ำอยู่ตรงไหน ห้องน้ำอยู่ข้างใน สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดอยู่ที่ซูริก เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ทะเลสาบซูริกนะคะ วันนี้มาทานข้าวกับเพื่อน ก็เลยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศต่อทะเลสาบให้ดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นเรือไหมคะ เนี่ยเรือเนี้ย เรือกำลังมา เรือตัวนี้นะคะ เราสามารถนั่งได้จากเมืองซูริก แล้วก็ไปขึ้นฝั่งที่เมืองเอ่ออะไรวะ จำชื่อเมืองไม่ได้อีกแหละเพื่อนๆ ขอโทษนี่ คือน้ำแรงอยู่นะคะ
คลื่นเวอร์
<laughs> พอเรือมาแล้วคลื่นแรงเลย อยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นี่เห็นเรือไหมคะนี่ รับเปอร์สวิลอ๋อใช่ เรือตัวนี้นะคะ เรานั่งมาจากซูริก แล้วก็ไปขึ้นฝั่งที่เมืองรับเปอร์สวิลจะใช้เวลาประมาณสองกับสามชั่วโมงเนาะ ไปกลับสี่ชั่วโมง ใช่ วันนี้มาทานข้าวค่ะ มีน้องพามาทาน นี่ ให้ดูบรรยากาศ ร้านอาหารนะคะ ริมทะเล โอ้เย่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดอกไม้ร่วง อยากให้ดูนิดนึง ตอนนี้บ่ายสามค่ะ บ่ายสามโมง แต่ อุ๊ย sorry เดี๋ยวนะคะเฮ้ย แต่วันนี้อากาศดีค่ะ บ่ายสามโมงนะ ทะเลสาบซูริกนะคะ กว้างมาก อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปค่ะ นี่ อันนี้คือร้านอาหาร เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่บรรยากาศของร้านอาหาร นี่ แดดค่อนข้างจะดีเลยค่ะวันนี้ เห็นไหมคะ เอ่อ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ เรือก็เลยไม่เยอะ แต่ถ้าเป็น เสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เรือสปีดโบ๊ท เรือใบ แล้วก็คนที่มาเล่นน้ำนี่เต็มเลยแหละ <laughs> นู่นมีท่าเรืออีกที่หนึ่งนะคะ เห็นไกลๆอยู่นั้น ไม่รู้ว่าภาพจะชัดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีเน็ตของเน็ตของแอดไม่ค่อยดีอ่ะ ก็จะทำให้ภาพแบบมัวๆนิดนึง อากาศดีนะ อากาศวันนี้น่าจะประมาณเกือบสามสิบองศาค่ะ ใช่ค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่นี่เป็นโต๊ะที่นั่งนะคะ นั่งชิลๆกันได้เลย คุยกับเพื่อนๆแทนหน่อย <laughs> อ่านคอมเมนต์ให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำถ้ามีคอมเมนต์มาก็จะเห็น บรรยายให้หน่อยแล้วว่าที่นี่ที่ไหน
เขาไปแล้ว อากาศดีจังเลยค่ะ อากาศดีจริงๆค่ะ
อันนี้มันมันจะไม่อยู่นะ มันจะค่อนข้างจะแบบมันหนักอะเอาเร็วเป็นแอดมินแทนหน่อย
แอดมินตัวจริงไปเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
<laughs> บรรยายสิ โทรศัพท์ตกหัวเลย
เอสเอาเอา ตอนนี้
วันนี้เป็นวันเกิดน้องสาวพามาทานข้าวไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเมืองไทยแบบมี lake ที่นี่แบบแบบนี้หรือเปล่านะคะ แบบคล้ายๆแบบนี้ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีไหม
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนต้องใส่ต้องใส่หน้ากากไหม
ใช่แล้วก็เดินไปสุดทาง ที่ซูเอ่อที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีทะเลนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบมานั่งกันตรงริม Do you go back to Thailand? No, I think this year she doesn't go back to Thailand. ที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ได้ข่าวว่า <chuckles> หนักเลยใช่ไหมคะโควิด ที่นี่ก็ คนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ได้รับวัคซีนแล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเป็นปกตินะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ปกติมาก
ถูกปะล่ะ
เป็นร้านอาหารนะคะ อยู่ริม lake ชื่อว่าร้านโล ว้าว one thousand seven เอ่อ one thousand seven hundred person. It's a lot.
แล้ว
แต่สวิตเซอร์แลนด์ก็เคย ก็เคยติดอันดับต้น ๆ เลยนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ก็วันหนึ่งติดเป็นหมื่น สองหมื่น คนเลยนะคะ ช่วงที่เขามีโควิดแย่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็มีมาตรการอยู่บ้าน ล็อกดาวน์กัน อยู่บ้านกันจริง ๆ เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็มีมาตรการ เขาเรียกว่าอะไร เยียวยาดีกว่าเมืองไทยนิดหนึ่ง <chuckles> ชวนคุยได้นะคะ <chuckles> แอดมินตัวจริงไปเข้าห้องน้ำอยู่ อยากถามอะไรถามได้นะคะ คาเฟ่ ใช่แล้ว Have break ก็คือฉัน have break
เนี่ยร้านร้านข้างในเขาสวยนะ
อันนี้เป็นวันเกิดแอดมินเขานะคะวันนี้นะคะ <chuckles> ก็เลยพาแอดมินมานั่งทานชิลๆอยู่ริม lake นะคะ แอดมิน เอ่อ แอดมิน say hello หน่อยเร็วมี สิบสอง คนดูอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
อวยพร อวยพรแอดมินหน่อยค่ะ
ไม่เพื่อนๆที่อยู่ในช่องก็จะเป็นเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับ ของ
Can you speak sweet?
ของเบสตรงๆ แล้วก็เป็นแฟนคลับของแอปต่อหลายคนถ้าเป็นแฟนคลับแอปต่อจะจะคุ้นหน้าแอดเพราะว่าแอดจะชอบเวลาทำคลิปแอปต่อก็จะเอาหน้าตัวเองไปโผล่แต่ถ้าเป็นคลิปของเบสกับตรงๆก็อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าแอดนะคะ
Sweet.
<chuckles>
เออพี่เมื่อกี้ที่เม้นต์นะคะ เขาเหมือนถามว่า Can you speak sweet or sweet?
สวีทพูดภาษาความหมายจะถามหรือว่าจะหมายความว่าสามารถพูดภาษาสสวิต
สวิตหรือเปล่าใช่ไหมคะ
สวิต อาจจะแบบนี้ก็ได้
ไม่รู้ <chuckles>
speak sweet speak sweet ก็แปลว่าพูดหวานๆ
หรือว่า speak
หรือว่า speak Swiss ถ้าเป็น speak Swiss ก็คือพูดภาษาเยอรมันอ่าซูริกเราจะพูดภาษาเยอรมันเราพูดได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่
sweet Swiss
perfect นะ
Grüezi
Grüezi <chuckles> ก็น่าจะเป็นแบบว่าเยอรมันแบบว่า broken เยอรมันอะ <chuckles> แต่ว่าที่สวิตแต่เนาะมันจะเป็นแบบเยอรมันเอ่อ
<chuckles>
Swiss Deutsch มันจะพูดยากนิดนึง
Swiss German
ข้างในสวยนะ
สวย
นะโรงแรมเอ้ย ให้ชมบรรยากาศนะคะ
กัน
ก็จะสลับกัน ช่วงนี้ไม่มีคลิปดาราให้ทำเลยอ่ะ
Lake ที่นี่ใหญ่ไหมคะพี่พิมพ์
ใหญ่มากนะ ถ้าความ โอ้ เอาเป็นว่าถ้านั่งเรือ นั่งเรือใหญ่อะ จาก จากซูริก คือจาก จากหัวมาจดท้ายเลย ใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งอะ อะ
อืม
ใหญ่นะ ซูริก Lake ใหญ่นะ
แล้วน้ำที่นี่นะคะน้ำที่นี่ก็คือ
น้ำ
ใสมากที่ขนาดน้ำ <chuckles> น้ำคือเห็นตัวปลาเลยนะคะแต่ไม่ค่อยมีปลาไม่รู้ทำไม
มันเย็น มันเย็น มันจะมีปลาที่แบบว่า
<chuckles>
เพราะว่า
เหมือนเหมือนเหมือนเห็นเออเหมือนเห็นคอมเมนต์ขึ้นมาอ่านไม่ทัน
<chuckles>
What year did you go back to Thailand? Did you not come back?
ก็อยากกลับนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันติดโควิดเนาะ กลับไปก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน เราก็ไม่อยากกักตัวกันน่ะค่ะ แต่ว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เริ่มออกมาใช้ชีวิตกันปกติแล้วนะคะ เพราะว่าเราฉีดวัคซีนกันเยอะแล้ว แต่คนติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าโรงพยาบาลยังเอาอยู่อยู่ เขาก็เลยไม่ล็อกดาวน์ ใช่ แต่ออสเตรเลีย you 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 เคยอยู่ออสเตรเลีย ออส
ออสเตรเลียตอนนี้แย่นิดหนึ่ง
ใช่ออสเตรเลียล็อกดาวน์
ออสเตรเลียก็ไม่ก็ยังรอวัคซีนกันอยู่
มีเพื่อน ๆ ที่อยู่ต่างประเทศ ที่ประเทศอื่นไหมคะ พิมพ์มาคุยกันหน่อยว่าสถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้าง
<chuckles>
แต่เพื่อนที่อยู่เมืองไทยก็ดูแลตัวเองนะคะเพื่อน ๆ จริง ช่วงนี้ไม่มี
พาไปดูตรงนู้นไหมอะ
พาไปแล้ว
Happy birthday very happy อะ
ขอบคุณนะคะ <chuckles> ว้า
แฮป
ย
<chuckles>
<chuckles> มันหนัก
คอหัก
มันหนัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอา เอา เอาร้านอาหารข้างในให้เพื่อน ๆ ดูด้วยดีกว่า แต่ว่ามันจะมีเสียงเพลงนะคะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูแบบ แบบเร็ว ๆ มันมีเสียงเพลงนะคะ อืม นี่นะคะบรรยากาศในร้านอาหาร สวยเลยค่ะ แต่ว่าตัวแอดเองจะนั่งอยู่ทาง terrace เราจะนั่งอยู่ข้างนอก ไปก่อนค่ะ ไม่ได้ใส่แมสเดินเข้ามา นี่ค่ะปลา อาจจะไม่เหมือนปลาที่เมืองไทยมากนะคะ ที่บ้านเราเนาะปลานึ่งมะนาว เอ่อ when are you Where are you อาอาจจะถามว่า Where are you ใช่ไหมคะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อืม เฮ้ย
แอดต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ มีเพื่อนๆเขียนมาถามเยอะเลยว่าแบบ
ไม่อยู่วันเกิดเพื่อนอยู่
ช่วงนี้ไม่ค่อยจะทำคลิปเบสตรงๆ หรือว่าแอปกับต่อเลย ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีข้อมูลนะคะ น้องๆก็เก็บตัวกัน น้องเบสกับน้องตรงๆก็ ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเนาะ ส่วนแอปกับต่อนี้เงียบกริบเลย น้องต่อมีไปทำบุญบริจาคข้าวกล่อง ห้าร้อย กล่องนะคะที่ ที่อยุธยา แต่แอดไม่ได้ทำคลิปนะ หลายคนอาจจะไม่ไม่รู้นะคะ น้องต่อ สองวันที่แล้วแหละทำข้าวกล่องไปบริจาค ห้าร้อย กล่อง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ขอบคุณนะคะเมื่อกี้ คอมเมนต์ Happy Birthday <chuckles> บรรยากาศก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินอาจจะต้องปัด เอ่อ ปิดไลฟ์แล้ว แต่เดี๋ยวตอนเย็นเผื่อแอดมินไปทานข้าวที่อื่น ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ เหมือนที่เราตกลงกันไว้ว่า ถ้าช่วงที่แอดไม่มีคลิปของแอปต่อ หรือว่าน้องเบสน้องตรง เวลาแอดมินออกมาข้างนอก แอดมินก็จะถ่ายไลฟ์ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ สลับกันไปเนาะ คนสวย เอ๊ะ เขาไม่ค่อยอยากออกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณวชิราพร ขอบคุณมากนะคะ ไทยโควิดแย่เนาะ ใช่ใช่ เอาจริงนะ แอดมินก็เพิ่งเสียน้านะคะ เป็นน้าที่รู้จัก ที่สนิทกันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก เสียทั้งคุณน้าผู้ชาย เสียทั้งคุณน้าผู้หญิงค่ะ คุณน้าผู้หญิงเสียเมื่อวานนี้เอง ติดโควิดทั้งคู่อายุห้าสิบ ห้าสิบปลายๆอ่ะ ยังไม่ถึงหกสิบเลย คือแบบยอมรับว่าถ้าพูดเรื่องโควิดน้ำตาจะไหลเพื่อนๆไม่พูดดีกว่า ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ คิดถึงทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ